รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยนะคะพบกับดิฉันโอจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เชื่อว่าหลายคนคงจะมีการวางแผนการเดินทางรวมไปถึงการเดินทางกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักกันใช่ไหมคะวันนี้โอและทีมงานก็เลยมาสังเกตการณ์ที่สถานีขนส่งหมอชิต2ค่ะเพื่อที่จะมาสังเกตการณ์ดูการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนนะคะว่ามีจำนวนมากเพียงใดนั่นเองและที่สำคัญก็จะมาสำรวจถึงการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่และคณะผู้บริหารของบริษัทขนส่งจำกัดด้วยว่ามีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการเดินทางของพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะคะพบกับคุณนพรัตน์ การุณยวานิชกันค่ะ
ทั่วฟ้าคมนาคมไทย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโอพาคุณผู้ชมมาที่สถานีขนส่งหมอชิต2ค่ะเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกับทางด้านของรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดคุณนพรัตน์ การุณยวานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผมครับ ครับ
บรรยากาศในวันนี้เรียกได้ว่าคึกคักอย่างมากเลยนะคะท่านการเตรียมความพร้อมในการรองรับกับพี่น้องประชาชนเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ในส่วนบขสเองมีการเตรียมพร้อมความพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่วันนี้คือวันที่25ไปถึงวัน ขากลับเลยวันที่4นะ 4 ธันวา4
ค่ะ
มกราเนี่ยเรามีความพร้อมแน่นอนจำนวนรถจำนวนเที่ยวเราเตรียมพร้อมให้เต็มที่ครับผม
ค่ะแสดงว่าในช่วงเวลาเขาดาววันที่ 30 31 ธันวาคมเอง
ครับ ครับ
ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับรถเองก็จะเพียงพอในการขนส่งใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
ปริมาณรถหรือปริมาณเส้นทางในการรถเที่ยววิ่งของเราคิดว่าผู้โดยสารจะมีมากที่สุดคือวันที่29กับ30จำนวนเที่ยววิ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
7,000 จะ 7,000 เที่ยวต่อแล้วประมาณผู้โดยสารอยู่ที่
ค่ะ
150,000 คนเราคาดว่าอย่างนั้นนะครับผม
ค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับในส่วนของพนักงานขับรถเองก็ดีแล้วก็พนักงานที่ให้บริการบนรถเองก็ดีแล้วค่ะท่าน
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ก็ในส่วนนี้พนักงานทุกคนที่เราจะขึ้นขับรถเนี่ยเรามีการตรวจความพร้อมพนักงานประจำรถทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวรถเองของรถบริษัทขนส่งจำกัดเองเราทุกคันเรามี GPS แล้วคนขับเรา2คนแน่นอนนะครับผมตรงนี้ความปลอดภัยสูงที่สุดครับผม
ค่ะ ค่ะที่เป็นสถานีหลักๆของบขส.ที่ดูแลมีทั้งหมดกี่สถานีนะคะทั่วประเทศ
ครับผม ณสถานีของเราเองจริงๆใน3สถานีนะฮะสถานีปิ่นเกล้า
ค่ะ
เอกมัยและที่จตุจักรทั้ง3สถานีเนี่ยเราจัดรถให้เพียงพออย่างกรณีที่ทางที่จตุจักรเนี่ยเฉลี่ยแล้วตกวันละ 3,000 เที่ยวนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของสายใต้เนี่ยอยู่ที่ 2,000 เที่ยวเอกมัยเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,000 เที่ยวถ้าเราคิด
ค่ะ
ตัวเลขปกติแต่ในช่วงของเทศกาลเนี่ยเราคิดเพิ่มเลยว่า 20% ของจำนวนที่เรามีการเพิ่มขึ้นได้รองรับได้แน่นอนครับ
ค่ะ นะคะซึ่งจำนวนรถก็จะมีเพียงพออันนี้คือสิ่งที่ประชาชน
ครับผม แน่ครับผม ครับผม
ไม่ต้องเกิดความกังวลนะคะแต่ว่าการบริการภายในสถานีต่างๆนะคะอย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัย
ครับผม ครับ ครับผม
นอกจากรถเนี่ยเราเน้นความปลอดภัยแล้ว
ครับ
การให้บริการแล้วก็การอำนวยความสะดวกตามสถานีหลักๆต่างๆซึ่งคนก็จะใช้บริการกันเยอะมากค่ะท่าน
ครับ ครับผม ในปีนี้ทางเราได้รับความร่วมมือจากทั้งตำรวจทหารนะฮะและของกรมการทหารบกส่งเจ้าที่เรามาอยู่ในสถานีขนส่งในขณะเดียวกันเนี่ยในสถานีทั้ง3แห่งเราเองเนี่ยเรามีระบบ
ค่ะ
CCTV มีการดูเชื่อมต่อทั้ง3สถานีเองและขณะเดียวของ CCTV ที่เองเราเชื่อมต่อไปยังกระทรวงคมนาคมด้วย
ค่ะ
งั้นการในทั้ง 24 ชั่วโมงเนี่ยเราคาดเนี่ยเรามีการตรวจสอบและตรวจตาอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะนะคะอย่างเช่นตอนนี้โอพาคุณผู้ชมมาที่สถานีขนส่งหมอชิต2แห่งนี้ก็เรียกได้ว่าจะมีผู้ใช้บริการมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย
ครับครับผมครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ
นะคะแล้วก็การอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีการสลับสับเปลี่ยน
ครับ เวียนครับผม
หมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะสิ่งที่ท่านเองยังคงมีความกังวลอยู่หรือว่าอยากจะฝากคำแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเดินทางโดยเฉพาะคนที่มีการซื้อตั๋วล่วงหน้านะคะทำยังไงเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับผม กัน ครับผม คือในขณะนี้ในการซื้อตั๋วล่วงหน้าเองเนี่ยเรามีการจัด รถถ้าเป็นรถ VIP เนี่ยเราไปออกที่กรมการขนส่งบกแบ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของในสถานีขนส่งเองนะวันนี้ผู้โดยสารที่เดินทางมาเป็นประจำเนี่ยสามารถมาขึ้นได้จำนวนรถเพียงพอแน่นอนต่อให้คุณจองตั๋วหมดแล้วตามเนี่ยวันนี้ถ้าผู้โดยสารตัดสินใจจะมากับบขส.มาได้ตลอดเรามีความพร้อมนะฮะไม่ว่าอะไรในส่วนของรถร่วมเองเนี่ยเนื่องจากสภาพของสถานีบริเวณของสถานีขนส่งเนี่ยเรามีการปรับปรุงพื้นที่ใช่ไหมฮะเป็นของการรถไฟเนี่ยเราได้เอาให้อนุญาตให้ผู้ประกอบการรถร่วมเนี่ยออกไปสถานีขนส่งของเขาเองที่สถานีเขาเองแบบนครชัยสมบัติทัวร์หรือนครเชิดชัยเนี่ยคุณสามารถไปออกได้ที่สถานีของคุณได้รองรับผู้โดยสารได้ครับ
นะคะซึ่งแน่นอนนี่นะคะว่ามันก็จะบรรเทาความแออัดในสถานีขนส่งหลักๆได้ดีทีเดียวและสำหรับพี่น้องประชาชนที่ตั้งใจจะเดินทางแต่ว่ายังไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าในเรื่องของการซื้อตั๋วมาถึงเลยเนี่ยนะคะท่านเองมีคำจะแนะนำอะไรที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาจจะเป็นครั้งแรกของการเดินทางหรือว่าคนที่อาจจะเดินทางเป็นประจำอยู่แล้วกลัวว่าเอ๊ะมาถึงแล้วเนี่ยจะมีตั๋วเหลือหรือเปล่านะคะ
แออัดลง ครับผมครับ ครับผม อ๋อ ครับ อ๋อ คือตอนนี้เราจัดแน่นอนรถเพียงพอแน่นอนต่อรถในเส้นทางเราเองเราหมด
ค่ะ
แต่เรามีรถที่ไม่ประจำทางช่วยเสริมสนับสนุนประมาณอีก 1,000 คัน
ค่ะ
รองรับได้แน่นอนแต่ทั้งนี้เนื่องจากบขส.เราเองมีการปรับปรุงพื้นที่ของการรถไฟอยู่นะฮะเราผมเองอยากขอให้ประชาชนเนี่ยขึ้นรถโดยสารประจำทางหรือรถสาธารณะเนี่ยเข้ามาใช้สถานีขนส่งมันจะได้เร็วรวดเร็วกว่าการจราจรจะได้ไม่แออัดแล้วก็มาถึงก็ขึ้นได้เลยฮะนี่เราเพียงพอแน่นอนครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นมากใช่ไหมคะคือถ้าเกิดมาก่อนเวลาได้สักนิดนึงก็จะดีเนาะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ดีครับผมครับผมครับผม
รถเที่ยวสุดท้ายของเราเฉลี่ยเนี่ยประมาณสักกี่โมงคะท่าน
ก็เราคาดว่านะฮะจริงๆอ่ะเราความหวังเราเองเนี่ย 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยต้องหมดทุกสถานีสถานีขนส่ง
ค่ะ ต้องไม่มีคนตกค้าง
ก็ ต้องไม่มีตกค้างนี่ฮะเราถึงว่างั้นเราจำนวนเที่ยวจำนวนเราเพียงพอแต่ไงขอให้ประชาชนนะวันนี้ถ้าตัดสินใจมาวันนี้ก็มาได้ไม่ต้องกังวลไม่มีรถมีแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยอยากจะโทรศัพท์มาสอบถามเจ้าที่ของบขส.โทรมาติดรับแน่นอน
ครับ แน่นอนครับ
ถูกไหมคะหมายเลขอะไรคะ
ครับ ก็ 1490ได้เลยนะครับผมเนี่ยขอให้ครับผมครับผม
ค่ะ 1490 ค่ะ
โดยตรงได้เลยครับผม
ตลอด 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงครับผม
นะคะสุดท้ายนี้ให้ท่านนพรัตน์ได้อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนและผู้ที่ใช้บริการโดยบขส.ค่ะ
ครับ ครับผม ก็ในปีใหม่เนี่ยทางบส.เองก็ขอให้ทุกท่านที่จะเดินทางไปบริษัทขนส่งจำกัดเนี่ยเดินทางด้วยความปลอดภัยและมีความสุขในการเดินทางในของทั้งปี58ส่งท้ายปี59 บส.จะ
ค่ะ อืม
ส่งความสุขให้จริงๆให้ถึงที่และถึงบ้านเนี่ยผมปลอดภัยครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วปีหน้าบขส.จะมีอะไรดีๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ในส่วนของบส.เองเรามีการ ช่วยเหลือในเรื่องของลดค่าโดยสารอยู่แล้วเราลด
ค่ะ
20% ของตามนั้นแล้วก็มีการจองตั๋วล่วงหน้าเราให้หมดแล้วในการคืนความสุขประชาชนเราทุกอย่างในการพัฒนาของเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มเราจะพิจารณาให้ดีขึ้นตัวรถเองเราก็จะเป็นตัวรถใหม่เข้ามาอันนี้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะนะคะโอ้วันนี้ได้ข้อมูลชัดเจนมากๆเลยต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดคุณนพรัตน์
ครับ
การุณยวานิชนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆสำหรับพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่คนที่เดินทางจะได้มีความสุขตลอดการเดินทางขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
คุณผู้ชมคะและช่วงเวลานี้นะคะโอก็เปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะที่จะมาตรวจเช็คดูนะคะว่าเอ๊ะจำนวนของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่นิยมใช้บริการโดยรถไฟในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้มีจำนวนมากเพียงใดรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมด้วยนะคะและในขณะนี้ค่ะโอก็พาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของท่านรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณทนงศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เมื่อช่วงที่แล้วออกไปที่บขส.มาคนก็เยอะมากๆแต่พอมาเห็นบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงก็ต้องบอกว่าอลังการไม่แพ้กันเลย
ครับ ครับ
คนเยอะจริงๆค่ะท่าน
ครับ
ถ้าเทียบกับจำนวนผู้ที่เดินทางในช่วงปีใหม่
ครับ
ปีนี้กับปีที่แล้ว ล่าสุดเนี่ยเราได้มีการเทียบสถิติกันมากหรือน้อยกว่าอย่างไรคะ
คือทุกปีเราก็จะพ่วงก่อนล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
คือผู้โดยสารเนี่ยสามารถมาซื้อตั๋วล่วงหน้า 60 วัน นั้นจริงๆแล้วผู้โดยสารจะทยอยกลับ
อืม
นะครับ ถ้าเช็คจากสถิตินะ เรามีตัวเลขสถิติอยู่
ค่ะ
คือนับตั้งแต่วันที่เราได้รับการจองมากที่สุด
ค่ะ
ก็คือคืนวันที่ 25 ก็คือวันนี้นะครับ
วันที่ 25 นะคะ
25 26 แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่ 29 ถึงวันที่
นะคะ ค่ะ
31 ช่วงเช้า
อืม
นะครับ 31 ช่วงเย็นนี่อย่างน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงน่าจะเป็นการฉลอง
ค่ะ อา
นะครับ วันภาพรวมจริงๆแล้ว ปกติเราจะมีผู้โดยสารประมาณวันละ 90,000 แต่ช่วงตั้งแต่วันที่
ค่ะ
25 26 เนี่ยยอดจะขึ้นอีกประมาณสัก หมื่นกว่าคนนะครับอีกหมื่นกว่าคนต่อวัน
โอ้ ค่ะ
นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแสนแต่พอวันที่29ถึงวันที่30นะ31ช่วงเช้าจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
20,000 ก็คือประมาณวันละ110,000 คน นะครับนี่ภาพรวมก็เรียนว่าอย่างนี้ครับ วันที่25 26เนี่ยเรามีการพ่วงโบกี้เพิ่ม
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ซึ่งเพื่อรองรับคนที่เดินทางที่วางแผนเดินทางในล่วงหน้า
ค่ะ
ทุกขบวนเราจะมีโบกี้เพิ่มเข้าไปจากขบวนเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่พอวันที่ตั้งแต่วันที่28 29 30 31เนี่ยเราเพิ่มขบวนรถนะฮะ
โอ้โฮ
เราเพิ่มขบวนรถนะครับ
ค่ะ
เพิ่มขบวนรถเป็นรถไฟฟรีเช่นเดียวกันนะครับโดยที่เพิ่มเข้าไปอีก
ค่ะ
วันละ7ขบวน
7ขบวนนะคะ
ครับประมาณโดยเฉลี่ยแต่ภาพรวมของเราทั้งหมดนะจะมีไปกลับนะครับไปกลับทั้งหมด38ขบวน
ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยจะไม่มีทางตกขบวนรถแน่นอน
รองรับ อันนี้คือต้องเป็นศูนย์ฮะต้องเป็นศูนย์ก็คือทั้งนโยบายทั้งผู้ว่าการทางกระทรวงก็คือ
ทุกคนได้กลับบ้าน ค่ะ ค่ะ
ผู้โดยสารต้องไม่มีตกค้าง
ค่ะนะคะ
ต้องเป็นศูนย์เลยครับทั้งเที่ยวไปส่งนะครับโดยเฉพาะช่วง29ถึง31ซึ่งคนเดินทางมาก
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับและเที่ยวรับกลับวันที่2ถึงวันที่4อันนี้สำคัญมากก็คือทั้งไปและกลับ
ค่ะ
เราจะรองรับหมด
ค่ะ
นะครับ
นะคะเรียนถามท่านรองเพิ่มเติมค่ะว่าทำไมนะคะประชาชนถึงนิยมใช้บริการโดยรถไฟในทุกๆช่วงเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาพิเศษสำคัญสำคัญอย่างช่วงปีใหม่นี้
ครับเรียนว่าอย่างนี้ครับ หนึ่งก็คือ ชาวรากหญ้านะก็ต้องเรียนว่าตรงๆว่าเป็นรถไฟฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งถ้าท่านจะเห็นทุกเทศกาลทางรถยนต์รถจะติดมาก
ค่ะ ได้
นะครับซึ่งทางรถไฟจะค่อนข้างไปถึงปลายทางได้ค่อนข้างมีความได้รวดเร็วกว่านะครับแล้วก็เราขนส่งได้เขาแล้วมากๆอันนี้เขาสามารถขนของขนอะไรกลับบ้านเพื่อไปทำเทศกาลที่บ้านเนี่ยนะครับ
ได้รวดเร็วใช่ค่ะ เอาของฝาก
ของฝากของอะไรนะครับ
ในปริมาณที่เยอะๆก็ได้
ครับได้ครับอันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวก อีกอย่างก็คือเราก็พยายาม ดูแลในเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราจะมีทั้งตำรวจทั้งทหารขึ้นตามจุดรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของการรถไฟ ซึ่งจะไปดูแลบนขบวนรถนะครับขึ้นเป็นจุดๆนอกจากบนขบวนรถแล้วจะมีชุดตรวจการขึ้นไปเป็นจุดๆนี้เป็นเราตั้งศูนย์ไว้เป็นศูนย์ความปลอดภัยเพื่อดูแลและก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนก่อนต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับ ล่วงหน้าเนี่ยก่อน1อาทิตย์เนี่ยเราจะเข้มข้นนอกจากการตรวจตาแล้วเราจะมีความเข้มข้นในเรื่องของการดูแลเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะครับโดยที่ จะมีการตรวจสภาพทางนะครับตรวจบริเวณเครื่องกั้นขอความร่วมมือบริเวณทางผ่านนะครับกับทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบต.อบจ.นะครับแล้วก็ตรวจสภาพเครื่องยนต์ของรถจักร
ค่ะ ค่ะ
หรือรถพ่วงเพื่อพยายามที่จะให้ผู้โดยสารเนี่ยเดินทางให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด นะครับถึงปลายทางไปฉลองปีใหม่ได้นะครับ
ค่ะก็คือทั้งในส่วนของความปลอดภัยระหว่างบนรถเองก็ดีระหว่างการเดินทางด้วยแล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยที่อยู่ตามสถานีรถไฟต่างๆด้วยทั่วประเทศ
ครับ ครับ
เราเองก็มีการเพิ่มความเข้มงวด
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็สบายใจได้
ครับ
ถ้ามีเหตุฉุกเฉินอยากขอความช่วยเหลือแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
เรามีตำรวจรถไฟด้วยหรือทหารก็ได้
ใช่ครับมี ก็ได้ครับบางจุดนะครับขึ้นเป็นจุดเราขอความร่วมมือ
นะคะ ในจุดสำคัญ
โดยเฉพาะสถานีใหญ่เนี่ยนอกจากตำรวจแล้วเราขอความร่วมมือกับทางทหาร
ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ของเราจะมีเรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์
ค่ะ
เรื่องตรวจแอลกอฮอล์นี่เราเน้นย้ำมากๆเป็นพิเศษว่า
อันนี้สำคัญมาก
ครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น ในเรื่องของการใช้บริการจากผู้ใช้บริการนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องไม่มีเรื่องแอลกอฮอล์เข้าไปปะปนเราตรวจเช็คครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะทีนี้ค่ะไหนๆวันนี้เนี่ยโอมาถึงที่หัวลำโพงละพบกับท่านรองอยากให้ท่านรองเนี่ยได้อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนสักนิดนึงได้ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่นิยมใช้บริการเดินทางโดยรถไฟค่ะ
ครับก็ขอให้ ผู้โดยสารทุกท่านโดยเฉพาะที่เดินทางกับทาง ของการรถไฟนะครับ มีความสุขในการเดินทางมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการเดินทางการรถไฟเองจะพยายามดูแลผู้โดยสารและสามารถให้ติดต่อได้ตลอดเวลาก็ขอให้ท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยสวัสดิภาพแล้วก็ การใช้บริการครั้งนี้ท่านก็จะทำให้ท่านได้รับความสะดวกสบายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางที่พยายามให้ถึงปลายทางด้วยความรวดเร็วนะครับ
และช่วงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านทนงศักดิ์ด้วยนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับโอในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะน้องป๊อปหนุ่มสุดหล่อกล้ามโตของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดสักครู่ค่ะ
การก่อสร้างรถไฟทางคู่ อีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของไทย รองรับปริมาณการขนส่งสินค้า ผู้โดยสาร นักท่องเที่ยว เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมระหว่างภูมิภาค ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน ซึ่งยุทธศาสตร์ดังกล่าว จะส่งผลให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการคมนาคมขนส่ง ที่นอกจากจะเกิดประโยชน์ด้านการลงทุน ยังช่วยลดการใช้พลังงานในภาคขนส่งด้วย ในขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยัน การก่อสร้างรถไฟทางคู่จะช่วยยกระดับมาตรฐานงานบริการ ลดปัญหาสับหลีกทาง ช่วยให้รถไฟโดยสารและขนสินค้าเดินรถตรงเวลาเพิ่มขึ้น
คือผมว่านะครับถ้าเราตอบโจทย์ในเรื่องการให้บริการอย่างที่ผมบอกหนึ่งการเดินรถ สามารถควบคุมเวลาการเดินรถให้เป็นไปตาม ที่เรากำหนดเวลาไว้
ค่ะ
ในเรื่องของการขนส่งสินค้าโดยสารเนี่ยนะครับสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการว่า ของเนี่ยจะถึงตรงเวลานะครับตามที่เราได้มีการตกลงกันไว้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมา เพราะว่าค่าขนส่งด้านโลจิสติกในเรื่องของระบบทางรางเนี่ยมันก็ค่อนข้างถูกกว่าระบบอื่น ๆมากมาย
ค่ะ
นะครับ
เราจะมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง การรถไฟแห่งประเทศไทย
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานหรือกบง.ได้พิจารณาราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG ประจำเดือนธันวาคมนี้โดยมีมติให้ตรึงราคาขายปลีกไว้ที่ 22 บาท 29 สตางค์ต่อกิโลกรัมเพื่อบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแม้ว่าราคาตลาดโลกที่ดีดตัวขึ้นและราคาขายปลีกในประเทศก็ต้องมีการปรับขึ้นตามไปด้วยถึง 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมก็ตามโดยให้นำเอาเงินกองทุนน้ำมันในส่วนของกองทุน LPG มาอุดหนุนแทนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานายนิตินัยสิริสมัตถการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นช่วงที่มีผู้โดยสารเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นจำนวนมากโดยในส่วนของทอท.ซึ่งบริหารท่าอากาศยานหลัก 6 แห่งได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายและท่าอากาศยานหาดใหญ่โดยทอท.คาดว่าในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2558 ถึง 4 มกราคม 2559 จะมีผู้โดยสารเดินทางผ่านท่าอากาศยานของทอท.กว่า 2,560,000 คนหรือเฉลี่ยวันละกว่า 355,000 คนมีเที่ยวบินประมาณ 15,811 เที่ยวบินหรือเฉลี่ยวันละ 2,262 เที่ยวบินโดยทอท.มีการเตรียมความพร้อมรองรับให้บริการในทุกด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานลงนามสัญญาจ้างผู้รับจ้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางฉะเชิงเทราคลอง 19 แก่งคอยในสัญญาที่ 1 และสัญญาที่ 2 รวมถึงโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นว่าเป็นการลงนามระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.กับบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนส์
เที่ยวทองลองตายนั่งเพลินแสนสบายเรียนต่อแสนไกลนั่งเพลินเจริญใจ จะกลับบ้านไป นั่งไปอบอุ่นใจ จะไปเที่ยวทะเลนั่งหาเฮสุขหัวใจ
วันนี้บขส.ขับเคลื่อนด้วยระบบ GPS เพื่อความปลอดภัยราบรื่นทุกเส้นทาง
นั่งไปเมื่อยเลยไม่เคยเลยถึงพอด
บขส. นั่งเพีลินเดินทางปลอดภัย
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยรถเมล์ NGV ใหม่พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขสมก.โฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งแล้วนะครับกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยและนี่คือช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่ Challenger Hall ที่ 2 นะครับแล้ววันนี้นะครับที่นี่มีงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศนั่นก็คืองาน OTOP City 2015 นะครับซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2015 จนกระทั่งถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2015 และงานนี้นะครับได้รับการเปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาเองนะครับโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และงาน OTOP City 2015 นี้นะครับจัดขึ้นโดยกรมพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทย ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าทศวรรษใหม่ภูมิปัญญาไทยก้าวไกลไม่หยุดยั้งนี่เองนะครับแล้ววันนี้นะครับงาน OTOP ที่จัดขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมฝีมือในการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ ขึ้นมาของแต่ละชุมชน และอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทาง เพื่อที่จะปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับออกไปสู่ตลาดโลกอีกด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะไปดูกันนะฮะว่างาน OTOP City 2015 ที่มีการรวบรวมผลิตภัณฑ์จากทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ เด็ด ๆ ขนาดไหนนะครับเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับงาน OTOP City 2015 เนี่ยนะครับภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าภูมิปัญญาไทยก้าวไกลไม่หยุดยั้งเนี่ยนะฮะปีนี้เขาบอกว่าไม่เหมือนเดิมนะครับจากภาพ OTOP เก่าๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมลบทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่างานปีนี้เนี่ยนะครับเขาใช้ชื่อใหม่นะครับว่า OTOP City Next Version 2 คำว่าเวอร์ชัน2 คืออะไรครับ แน่นอนครับเวอร์ชันที่2เนี่ยนะฮะจะต้องไม่เหมือนกับเวอร์ชันแรก เพราะนั้นนะครับที่นี่นะฮะวันนี้เขาเน้น OTOP ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่จะสามารถส่งออกไปสู่ตลาดโลกได้อย่างทีเดียวนะฮะเพราะนั้นนะครับวันนี้เราไปดูกันนะครับว่าเวอร์ชัน2 เป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นโซน OTOP Premium นะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าบริเวณนี้นะครับเป็นโซนแสดงสินค้าที่มีราคาสูงที่สุดในงานเลยนะครับรวมมูลค่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณมากกว่า 11 ล้านบาทไทยนะฮะโดยสินค้าแต่ละชิ้นเรียกได้ว่าพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่บูธ Top Thai Brands นะครับซึ่ง Top Thai Brand เนี่ยนะครับมีทั้งหมดกว่า 45 แบรนด์หรือ 45 ยี่ห้อด้วยกันนะครับซึ่งภายใต้คอนเซปต์นั่นก็คือ Rising Stars นะครับหมายความว่าเป็นแบรนด์ดาวรุ่งนี่เองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆ นานานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อัญมณี แฟชั่นนะครับรองเท้าเครื่องหนังกระเป๋าหรือแม้กระทั่งยานยนต์ครับเช่นมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งหลากหลายท่านนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยแท้ๆแต่ลองมาชมดูด้วยตัวเองครับเราจะทราบครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเป็นฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยล้วนๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่โซน OTOP Innovation นะครับซึ่งคำว่า Innovation เนี่ยนะครับก็หมายถึงนวัตกรรมใหม่นี่เองนะครับซึ่งถือว่าเป็นโซนหลักโซนหนึ่งเลยนะครับของงาน OTOP City 2015 Next Version 2 ครับเพราะว่านวัตกรรมเหล่านี้นี่นะครับแสดงให้เห็นถึงการพัฒนานะครับในเรื่องของความคิดและก็ความสร้างสรรค์ของคนไทยนะครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับสามารถที่จะออกไปสู่ตลาดโลกได้ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและที่งาน OTOP City 2015 แห่งนี้นะครับก็มีการรวบรวมนะครับของอร่อยจากทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับทั้งหมดนะฮะกว่า 188 ล้านครับโอ้โหอร่อยมากๆเลยนะครับแต่ละร้านเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าของดี 77 จังหวัดถ้าหากว่าคุณเป็นคอนักชิมแล้วก็พลาดไม่ได้สำหรับงานนี้เลยนะฮะอร่อยจริงๆครับ หลังจากที่ผมได้ผ่านโซน OTOP ชวนชิมมานะครับด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะคนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบครับแต่ข้างหลังเนี่ยนะฮะเหมือนกับมีแม่ค้านะครับเอาสินค้ามาวางแบกระดินขายกันเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งเขาว่ากันว่ามี2รอบครับท่านผู้ชมครับรอบแรกก็คือเที่ยงตรงอีกรอบหนึ่งก็คือ5 โมงตรงเวลานี้แหละฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาจะเซลล์กระหน่ำลดราคากันขนาดไหนครับ ท่านผู้ชมครับงาน OTOP เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นการสืบสานพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในด้านของการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนไทยเอาไว้นะครับและหลังจากที่ผมได้มาร่วมชมงาน OTOP City 2015 Next Version 2 ในวันนี้แล้วนะฮะทำให้ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าภูมิปัญญาของคนไทยนั้นนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกและผมเชื่อแน่ว่าผลิตภัณฑ์ OTOP ของคนไทยนั้นจะก้าวไกลสู่ตลาดโลกอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมและสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็หมดลงแล้วนะฮะผมกับคุณโอต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับผมป๊อปณัฐพงษ์ได้ใหม่นะครับในช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยสัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ